อันนี้ก็เตรียมแล้วเตรียมนี่เตรียมขึ้นจะ
อันนี้มาพร้อมคุณภาพเลย ไหนมองกล้องหน่อยตรงสักนี่ นี่โฉมหน้าพี่น้องแซมนะครับ
เอา
โอ้โหน้ำยา
เทขาวแล้วดู
กัดดำออกหมดเลยอ่ะโอ้โหขึ้นมาเป็น
ใช่ เนี่ยที่ว่าเราจะเอาไปขัดกระเบื้องเนี่ย
ฟอด นี่คือที่จะเอาไปขัดกระเบื้องรอบวิหาร
ใช่อะ
ดูประสิทธิภาพ สบายเลย
ทำไปแล้วดูดิฮะขาวเลยนะตรงที่ผม ใช้ตัดอ่ะ เป็นไงเป็นไง
โอ้โห
แรงไหม
เมจิคอล
ไอ้ที่เข้าเลยไหม ทีรู้
ใช่ไหมครับที่ว่าจะเทปูนนะครับก็คือตรงขอบเส้นนี้เป็นหลัก ใช่ไหมครับผม เส้นนี้นะครับแล้วก็แซมก็จะชนนี่ใช่ไหมครับ
ครับผม
ชนนี่แล้วก็วิ่งเข้าไป เลาะตามนี่นะครับ
ตามเตียง นี่เลยครับ
เลาะตามนี่เลย อันนี้ครับ เลาะตามนี่ครับ ก็ไปชนตรงขอบทางนั้นนะครับ ชนขอบตรงนี้นะครับ แล้วก็ขอบเส้นนี้ด้วยถูกไหมครับ ขอบเส้นนี้ด้วย
ใช่
ตรงนี้ครับค่าเท
ของตัวนี้มาเลยครับ
โอเค ครับครับ กระเบื้องลายหญ้าเทียมครับ กระเบื้องลายหญ้า หน้าปูทำสวนหย่อมไหมครับ นี่ครับ ดูเข้ากันมากเลย คือมุมนะครับอันนี้คือมุมที่ว่า ของแซมทำคือ slope ลงมาใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่มันจะ
ชนตรงนี้ใช่ไหมครับใกล้ๆอย่างนี้เลยนะ
ลบมาหาตรงนี้เลยใช่
ใช่ตรงนี้ตรงเตี้ยถึงสุดนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เสร็จแล้วนะครับก็วิ่งมาตรงนี้เนี่ยมันจะ slope เข้ามาตรงนี้ แล้วตรงนี้จะขึ้นมาสูงเกือบถึงตรงนี้นะ
ปรับพื้นขึ้นมา
หรืออาจจะลงมาหน่อยนึงก็ได้ลงมาหน่อยนึง
ปรับพื้นมาแล้ววางกระเบื้องแล้วก็ปาคอนกรีตตรงนั้น
โอเค แล้วตรงนี้ก็จะเสมอใช่ป่ะ ตรงนี้เสมอ
ใช่ครับ ตรงนี้เสมอครับ
ใช่เสมอ
เสร็จแล้วก็
ค่อยๆ slope ลงมา
แล้วตรงนั้นก็จะ slope มาเรื่อยๆถูกไหม
ใช่ครับ
คราวนี้พอ slope ลงมาเนี่ยสีตัวนี้ทำได้2แผ่นป่ะ
สองแผ่นดาขอสองแผ่น
ได้ใช่ไหม โอเค
ประมาณนี้
ได้ครับ พอเสร็จแล้วลงน้ำยาสามกษัตริย์ใช่ไหม
อันนี้ล้างแค่ไอ้นี่ให้มันเป็นค่าเป็นแบบนี้เฉย
ล้างคราบเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยลงสามกษัตริย์
ๆใช่
ก็จะเอี่ยม
ใช่ครับมันก็จะเก็บความเงาไว้ด้วยเก็บความ ไอ้นี่ไว้ด้วยอะ
ล้างได้สะอาดดีนะเนี่ย
ถ้าน้ำขึ้นมาฉีดอะแค่ไม่ต้องถูอาจารย์เอาผ้าถู
น้ำมาฉีดสะอาดกว่านะ
แค่เอาผ้ามาถูตามตูดเฉยๆอะเวลาถูให้ไอ้ น้ำมันออกให้หมดเฉย ถ้ามันมีตัวรีดน้ำอ่ะดีอาจารย์ ตัวรีดน้ำอ่ะ ไม่ต้องสีเลย
เนี่ยนะว่าคิดว่าสงกรานต์เปียกฝนกันหมด
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่แน่หรอกเดี๋ยวอาจจะ แต่มันไม่มีสายยางอาจารย์ไม่มีสายยางนะลากสายยางขึ้นไปฉีดตรงไหนได้ ผมไม่มีสายยาง
สายยางเอากุฏิผมไง น้ำพอดี ล้างเสร็จมีเศษน้ำนะ ตอนนี้น้ำไหลเข้าท่อเยอะเหมือนกันนะ
ไวอยู่นะ
ใช่ป่ะ
ใช่ไวอยู่
เนี่ยมันวิ่งเข้าท่ออยู่นะ
น้ำเราล้างน้ำไม่อยู่ตรงเนี้ย
นี่น้ำมันไหลเข้าท่ออยู่
แต่ยอมรับเวลาฝนตกแรงๆยอมรับมันก็ไม่ทนเหมือนกัน
เนี่ยโอ้นี่เศษวิ่งเข้าไปเลยเนี่ย วิ่งเข้าไปเลย อ๋อแต่ต้องเอาฝาออกมั้ง เอาฝาออก
ต้องเอาฝาออกอย่างหนึ่งเพื่อมันระบายพวกเศษไอ้นี่ลงไปด้วย
อืม
ใช่ไหมแต่เวลานี้ปุ๊บเวลาเราเวลาท่อตรงนี้มันไม่ไหลปุ๊บเราก็เอาสายยางหรือเอาอะไรมาแหย่หน่อยเดียวมันก็ พุ่งปี๊ดฟ้าแล้ว
อืม อันนี้การปูกระเบื้องและทำความสะอาด ก็ได้เสร็จลงแล้วนะครับ อันนี้ครับใหม่สวยเหมือนกันนะครับเพราะว่า พอใหม่แล้วไม่มีฝุ่นเกาะ <coughs> ดูเงาแวบเลยนะครับ แนวไปอ่ะ
ก็บีบยาแนวใช่ไหมมันก็จะ
อืม
นูนๆขึ้นมา
ใช่ใช่หนุน
เสร็จแล้วก็เอาเนี่ยเกรียงปาดยาแนวแบบเฉพาะเนี่ย จะใช้ท่าไหนก็ได้
อืม อืม
แทนที่แบบจะใช้การ์ดหรือใช้อะไรมันมีหลายมุมจะมีเข้ามุมเข้าอะไรเนี่ยตามขอบตามอะไรได้หมดถ้ากระเบื้องก็ใช้ตัวไหนก็ได้ปาดเรียบหรือจะแบบปาดจะปาดเงี้ยมุมให้แบบโค้งขึ้นมาโค้งลงไปก็ได้
อืม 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 อืมอืม
ก็ปาดใช่ไหมครับพอปาดคราวนี้มันก็จะเหลือมันก็จะมีขอบที่แบบเป็นเศษ
เออ
มันก็เหลือขอบเศษๆ เราก็ เช็ด แต่คราวนี้ไอ้เช็ดตรงเนี้ยมันไม่เกลี้ยงหรอก
อืม อืม
เราก็รอมันแห้งแป๊บหนึ่งสัก2 ชั่วโมง3ชั่วโมงก็ได้
อืม อืม
พอมันเริ่มเซ็ตตัวเนี่ย เราก็เช็ดอีกรอบ
อืม
เช็ดอีกรอบใช้ฟองน้ำหรือไม่ก็ผ้าบิดน้ำบาดเช็ดคราวนี้คือเช็ดสะอาด แล้วก็ทิ้งไว้สัก2-3 ชั่วโมง แล้วก็ดูว่าคราวนี้มันยังขึ้นอีกไหมถ้าขึ้นอีกก็เช็ดอีก
อืม อัดวิดีโออยู่โอเคแล้วไงต่อ
คราวนี้ มันก็จะสะอาดละ3 รอบ
อืม
มันก็จะไม่เหลือทิ้งขอบข้างนอกที่มันเป็นคราบใช่ใช่ใช่
ต้องเช็ดสามรอบพูดง่ายๆ อืม
ฟองน้ำหรือผ้าหมาดก็ได้เช็ดขอบนอกนะแต่อย่ากดเข้าร่องยาแนวเพราะว่าร่องยาแนวเราใช้ตัวยาไอตัวไม้ปาดยาแนวตรงนี้ปาดเรียบร้อย
อืม